ส่งท้ายครับส่งท้ายมามากินตีนด้วยกันครับ ตีนไก่ครับตีนไก่
โอเค
โอเคครับ
โอ้ยเดือดบุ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 ดเลยเนาะ
ลำแต่แต่
เดี๋ยวกัน
อีกอ่ะโมขนาด โอ้โหครับไม่อยากจะพูดเลยครับโคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลยครับ
สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอวพากินพาม่วนนะคะ วันนี้น้องพิวพามาเที่ยวชมบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่บ้านของเพื่อนค่ะ มีตั้งแคมป์ให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีร้องคาราโอเกะกันนิดหน่อย ฉลองกันนิดหน่อยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ แล้วก็เราจะมีทำกับข้าว หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพิวพาไปชมนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
เดี๋ยวไปรับแขกก่อน
พี่ พี่อย่างก็พี่เด๋อ
พี่ยันลุ่งยันลุ่ง
ยันรุ่งยันรุ่งค่ะ คืนนี้ยันรุ่งแน่
ครับครับครับเดี๋ยวพี่ติดธุระเดี๋ยวพี่โทรหาน้องละ
มาค่ะ อันนี้ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราทำต้มแซ่บปลา มีปลาเผา มี
เดี๋ยวนี่
หมูย่าง ต้มตีนไก่
ขายเลยช่วยมัน
ชั่วโมงกว่าแล้วนะเนี่ย ต้มไว้เนี่ย
โอ้ยผ่าขั้นตอนปลายแล้วอ่ะ
เออผักขั้นตอนปลายแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้ไงเจ้าของบ้านอีกคนนึง
อันนี้เจ้าของบ้านค่ะ
คุณอะไรครับ
คุณอะไรคะ คุณอัญชลีค่ะ แฟนพี่ยันรุ่งค่ะ
อ่า
ยันลุงแน่วันนี้นะโอเคค่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ลืมปาก ลืมปากค่ะ ลืมปากค่ะ อันต่อไปนะคะ นี่ รู้ไหม อะไรเนี่ยทุกคน ตีนไก่ค่ะ
ซุปเปอร์ค่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ดูค่ะ เราจะซดน้ำร้อนๆนะคะ คืนนี้เราจะเคาน์ดาวน์ค่ะ
ในหม้อแหม
ดู พอแล้ว หม้อขนาดเจ้า
เดี๋ยวนะช่วยนิด
เพ่กะไปซองอย่างหน้าปลาเลยซองกำขิมเพ่เอ๊นี่หม้อหม้อหม้อ
อืม
ดู
มาเด้อครับมาเด้อมากินตีน
<laughs> มากินตีนด้วยกันเจ้า
พูดอะไรหม้อน้ำ
มาครับ
ตีเลยบอกกันดิตี
หยด
ส่งท้ายครับส่งท้ายมามากินตีนด้วยกันครับ
ไก่
ตีนไก่ครับตีนไก่
โอเค
โอเคครับ
อันนี้น้ำเงี้ยวนะคะ เราทำกินตอนเที่ยงค่ะ คือกินกันเกือบหมดแล้ว
สูตรสูตรสูตรใครครับสูตรใคร
อันนี้สูตรครัวคุณพิวค่ะ
เอ้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แซ่บไม่แซ่บก็ต้องแซ่บค่ะ
อืม
มีซุปเปอร์ตีนไก่ มีต้มแซ่บ กระดูกอ่อน ซี่โครงด้วยนะคะ แล้วก็มี น้ำเงี้ยว มีปลาเผา มีจิ้นปิงเจ้า มันเผา เป็นยังไงรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ อันนี้เป็น เครื่องส้มตำ แล้วก็เป็นผักนะคะ ที่เราจะเอาใส่กินกับ น้ำเงี้ยวนะคะ นี่นี่น้ำเงี้ยวเราก็เสร็จแล้ว คือหมดไปครึ่งหม้อแล้วนะคะ กินตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ซุปเปอร์ตีนไก่ เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ฟางเฟสเรา นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ
ที่จังหวัด
ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้เรามาเคาน์ดาวน์ที่บกมือหน่อย
Happy New Year
Happy New Year ที่บ้านเพื่อนนะคะ เรามาส่งท้ายกันที่บ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็มาทำกับข้าวกินกันนะคะ ดูค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้พิวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างปลากันต่อค่ะ นี่ อันนี้เป็น ต้ม โอ้ยเดือดบุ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 ดเลยเนาะ
เจ้า อะไร
พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเนี่ย
ตอม
สุดยอด
เฮียบ่ได้
มีมันด้วยนะคะ คืนนี้เราจะเผามันค่ะ เผามันกินกันด้วย พร้อม เครื่องเสียงพร้อม
คนพร้อมไหมคนพร้อมไหม
คนก็เริ่มพร้อมแล้วค่ะคนพร้อมหรือยังคะ
คนก็แม่จะพร้อมแล้ว
แม่จะพร้อมแล้วนะคะ
ไปเลยเริ่มลูกไง
คนก็แม่จะพร้อมแล้วแต่ยังไม่พร้อมครับ
<laughs> แม่แล้วใช่ไหม
แม่แล้ว
แม่แล้วแม่แล้วแม่เมานะ
แม่จะเฮียจะลาดแล้ว
แม่เฮียจัดลาดนะคะ
แปลด้วยเนี่ยตลาดคือ
เฮียจัดลาดคืออะไร
อ่า
ภาษากลางแปลว่ายังไงเฮียจัดลาด
ก็คืออะไรวะ
เอาละ
เฮียจะลาดคือว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวสลบสลายไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้ว
ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเออ เมาแอะเมาแ
เมาอ่ะ
ประมาณนี้
อะเออเฮียจัดลาด
อ่าแล้วเมาแอะเมาแอะไปว่าอะไรอีกล่ะ
เมาแอะ
เมาแอเมาเอ๋เนี่ยแปลว่าเมาละโมโหฟ้าหูผี
เมาฟ้าหมีคืออะไรคะ เอาละนี่หายากนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคิดมุกใหม่ครับ
โอเคค่ะ สถานที่เขาดาวของเรานะคะ สุดยอดเด็กๆก็สนุกนะคะ อยากมากางเต็นท์กัน เราไม่ได้ไปถึงปลายดอยนะคะ แต่เราอยู่ปลายนา
ไปสวน ไปสวนพอดีพี่กับผมที่ใหม่
ปลายสวนปลายนานะคะ มาแล้วค่ะ แม่ครัวของเราก็ขนมาติกๆค่ะ ขนมาเรื่อยๆค่ะ
ดูเสื้อก่อน
มึงเล็กกูค่ะ มึงเล็กกู แม่ครัวเขาได้ได้ตีเลยยัง
แม่แล้วแม่แล้ว
แม่แล้วแม่อีกแล้วนะคะ ทั้งผัวทั้งเมียแม่แม่ทั้งผัวทั้งเมียเลย
หัวก็เริ่มแม่อีกแล้วแม่ห้า
ผัวก็เริ่มแม่แล้วค่ะ คืนนี้เราจะทำอะไร เต้นรอบกองไฟ
เต้นรอบกองไฟครับให้สาวๆเขาแก้ผ้าเต้นรอบกองไฟ
หนาว <laughs> หนาวจะตาย
คืนนี้เจ้าภาพต้องแก้ผ้าแน่นอน
แก้ผ้าหรือว่าห่มผ้า มันเอาละไปดิป้าลุงนังละจริง จริงอย่ามาฟังมาไว้
ติมแนะนำหน่อย
ปลากับเห็น ก็มีปลา มีหมู
ทำยูทูบกันอยู่
ก็กินนะครับผม
เราจัดไปเลย
วันนี้วันนี้จะจวดไหมฮะ จวดไม่จวดดูทรงผมสักก่อน
จวด
มันหมด
เออ
อ่ะ
พี่เอฟ ให้พี่เอฟมีเปิดแล้วนี่
อันนี้ อันนี้อันนี้ก็เพื่อนอีกคนนะครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
โสดโสดโสด
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถามว่าโสดหรือไม่โสดถามว่าชื่ออะไร ตอบไม่ตรงคำถามดิครับ
แน่นอนเนี่ย
ครับบรรยากาศครับปีๆน้องๆเนาะสนุกสนานอันนี้ลูกพี่ครับลูกพี่ใหญ่ นะครับทั้งสองคนนะครับผม
เดี๋ยวพี่จะไปหาดหอยก้อนกัน
วันนี้บรรยากาศอากาศเย็นๆนะครับละออนของมะกางเต้นด้วยนะครับนี่ อ่าเหมาะบรรยากาศ
หนาวนะติ้มหนาวเลย
อ๋อตัวเมื่อตึงลากอดกันว่าไหวเนี่ยพี่เหลือของกอด
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
บรรยากาศปีๆน้องๆครับผมปิ้งกินกันตามภาษานะครับ
ตกไปเขาอยู่พุ่นอยู่กำลังกองนั่น
ยาวๆกันไปครับเนาะ
กำแน่ก็จะกองไฟไว้กลางดงแล้วแข่งจะแตกเอาน้องสาวทำให้กินนะครับ
ก่อนเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มไปด้วย
อะไรก็อะครับอ่ะพอแล้วผมหัว อะไรก็
อุ้ยหัวมือ <laughs> สุดยอดครับน้ำจิ้มสุดยอดครับ
อะไรก็
เขาก็ยังมากินนะกับแก้มของนะ
เดี๋ยวต่อไปเมนู
ต้มแซ่บ
หมูย่าง
ต้มแซ่บ
หมูย่างกันครับหมูย่างหมูย่าง
อันนี้น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ไม่ใช่หมูย่างเกาหลีนะครับหมูย่างเกาไปเกามาแล้วก็ย่างไปนะครับ
นี่น้ำจิ้มแจ่ว
หมู เปียมาซอยหมูหมูมีหมูสุกแล้ว
พี่โม
แซ่บหลาย
อร่อยมากเลย
น้ำจิ้ม
อยากกินแล้วต้อมจิ้มจิ้มหน่อยก่อน
อ้าว
จิ้มหน่อยได้ก่อนครับ
โอเคค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดน้ำจิ้ม มะนาวมีอีกไหมครับ ถ้ามีไม่ต้องใส่นะครับใส่เยอะกว่านี้แดกไม่ได้แน่นอนครับ สุดยอดครับ
มึงยกหัว
สุดยอดของความเปรี้ยวครับ
ขอเบียร์แก้วใครเบียร์
แล้วหมูเป็นไงพี่หมูอร่อยไหมน้ำจิ้ม
หมูนุ่ม หมูนุ่ม
เอามากัน
เคี้ยวฟันสะเทือนเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ
อันนี้ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเหรอ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ลำไล่หลาย
รู้สึกว่าจะร้อนไปหมดนะครับตอนนี้ ครึ่งวันแล้วครับ ต่อไปเป็นเมนูต้มแซ่บหมูนะครับ แต่เราจะเลือกกินมะเขือเทศครับ
เอาเส้นยาวมามันล้ม
เพราะเรารู้รสชาติหมูแล้วครับ หมูมาจากบางระจันครับ
เออไม่ใช่สมุทรปราการเลยพี่
ไม่ใช่ครับ น่ากลัวนั่นโควิดครับ แต่นี่ครับ เป็นหมูบางระจันที่เหนียวที่สุดที่เอามาต้มนะครับ ครึ่งวันยังไม่เปื่อยเลยครับ
อันนี้มันมะเขือเทศ
เอาอ้าวเหรอ
เห็นแดงๆก็นึกว่ากุ้ง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดมะเขือเทศครับ
เอาแล้วแล้วหมูไม่จิ้มพี่จิ้ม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 หมูหน่อยจิ้มหมูหน่อย
เอาละครับ ต่อไปเป็นรายการหมูบางระจันครับ
หมูหมูต้มนานไหมครับต้มนานไหม
ต้มประมาณสักสิบกว่าวันครับ
เอาช็อกโกแลตไปอ่ะ
รู้สึกว่าไม่รู้จะตักยังไงนะครับเพราะหมูนุ่มมากครับตอนนี้
โอเคครับ
เหนียวนุ่มร่อนกรอบอร่อย มีในชามเดียวกันครับ
เนาะอีสุดยอดแล้ว
ได้ชมทะเลมองแม่
เป็นไงครับ
สุดยอดของหมูครับ
มองกล้องด้วยครับผม
สุดยอดของหมูครับ ถ้าท่านไม่เชื่อมาชิมครับ แล้วท่านจะเข็ดไปตลอดชีวิตครับ
ฝีมือใครครับ
ฝีมืออ่าไม่อยากพูดครับ เดี๋ยวนอนนอกบ้านครับ รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
ผู้เดียวกัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าช้า
ต่อไปเป็นรายการหมูตุ๋นครับ
อ่า
ไม่รู้จะหมูตุ๋นหรือตุ๋นหมูครับตอนนี้
นะครับ
ตุ๋นหมูหรือตุ๋นเมีย
นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ กุ้งกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ กินหมู
ตัดนี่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 อ่ะ
ลำแต๊ะ
เดี๋ยวกัน
อีกอ่ะหม้อขนาด
โอ้โหครับ ไม่อยากจะพูดเลยครับโคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจียมเสานั่นคือกินเลย
ชีวิตนี้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่วันนี้ครับ
มาใส่
กินหมูตุ๋นต้มเปื่อยสุดๆครับ
อันนี้กัน
หมูย่าง
ถ้านางไม่เลนะคะ
หมูย่างสด
หมูย่างกินแล้วครับ
ใหม่ๆร้อนๆเลย
นี่วางนี่
อ่าเพื่อนจิ้มลองชิมหน่อยดิหมูย่างหมูย่าง
หมูย่าง
จุดแม่เฮ้อแม่เฮ้อ
นะ
แม่เฮ้อแม่เฮ้อ
เห็นไหม
หมูครูบุตะ
จะเก็ต
มาพุ่งหลำ
บอกกระตุนนักเรา
จิ้มกำหนึ่ง
บอกไปรีวิวแต่พี่เหนือใกล้ๆหน่อยติ๋มเขาจะไข่หัวกันเนี่ย
ช้าช้าช้า
มันแบบไป
อ๋อเอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวถ้าจะเอามา
อย่างว่านี่ใส่
อ่ะไปเลย
เอายังใส่
เอาไม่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 
อ๋อเอาจิ้มหม้อให้คุยกับเนี่ย
กิโลไอ้
อ๋อ
สุดยอดครับสุดยอดทางการงานสร้าง
อีกอ่ะหม้อขนาด
อันนี้อันนี้อันนี้ติ๊มใส่ยัดไข่บะ
ฮะ
แซ่บหลาย
ต่อไปลองชิมไส้ยัดไข่ครับ
เอาเบียร์เข้าด้วยปุ้นหน่อยหมอให้มันโต๊ะ
ยัดไข่ไข่ใครไม่รู้ เอาเอามาแบ่งกันอันนึง
อ๋อเปรี้ยวไง
อ๋อพี่ไอ้ลงไปลงเอา
ต่อไปเป็นเมนูไส้ยัดไข่นะครับ นี่ไส้ครับ ยัดเข้าไปในไข่แล้วครับ อร่อยมากครับ
แต่ไอ้ผมยังอยู่
นี่แน่
แก้ว
โอ้จิ้มเจียว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับโทษทีครับไข่ไข่ไก่ครับ ยัดในไส้ไข่ไส้ครับ ไม่ใช่เมนูไส้ยัดไข่ครับ
อีกก็ล้ำ
สุดยอดครับ
อันนี้ตั้งแม่ครัวครับเจ้าของบ้านนะครับ ให้ออกกล้องหน่อย
บอกออกได้นะเดี๋ยวงอนนะ
นะครับเป็นแม่งานนะครับ
มันต้องเล่นสายเกียว
ปลาย่าง มาแล้ว
ไหนมา
<laughs>